ชาวนาในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกทยอยเข้ามาทำสัญญากับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เพื่อรับเงินโครงการรับจำนำข้าวโดยหลังจากทางจังหวัดได้รับการจัดสรรเงินก้อนใหม่จำนวน 1,299 ล้านบาทค่ะ โดยนายวิรัต วานิชธนากุลผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่างบอกว่าล่าสุดสามารถจ่ายเงินให้กับชาวนาในจังหวัดตากได้ทั้งหมดแล้วนะคะและจะเร่งปิดบัญชีในจังหวัดอื่นๆต่อไปส่วนกรณีชาวนากว่า 100 คนในจังหวัดกำแพงเพชรที่นำใบประทวนไปจำนำนอกระบบทำให้ธกส.ไม่มียอดวงเงินของชาวนาในกลุ่มนี้จึงเตือนให้ชาวนาเร่งนำใบประทวนมาติดต่อธกส.ก่อนที่จะสิ้นสุดโครงการค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดศรีสะเกษชาวนาในอำเภอราศีสไลยและอำเภอเมืองทยอยเข้าทำสัญญากับธกส.เพื่อรับเงินโครงการจำนำข้าวฤดูการผลิต 2556/2557 คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้กับชาวนาที่ยังตกค้างให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าค่ะ